ตอนนี้ถ้าถ้าณปัจจุบันกับในอดีตที่ผ่านมาตั้งแต่เกิดเลยนะครับจนปัจจุบันคือปีนี้เป็นปีที่ดีที่สุด ซึ่งไม่เคยชีวิตดีแบบนี้มาก่อน ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มต้นหลังจากที่ที่ผมเริ่มเริ่มมีมีลูกชาย สิ่งที่โค้ชบอลพูดเมื่อสักครู่อะครับว่าเอ้ยถ้าแบบปากยังไม่อิ่มท้องยังไม่อิ่มเราเรายังไม่ได้นึกเรื่องสุขภาพอะไรเงี้ย
อืมอืม
อยากจะบอกว่าจริงๆเนี่ยคืออาจจะไม่ได้เกี่ยวซะอย่างนั้นแต่มันอาจจะเป็นเราที่นิสัยไม่ดีเอง
อืม อืม
เพราะว่าเราประมาทกับชีวิต เราทำงานหนักได้ แต่เราดูแลสุขภาพไม่ได้ เราไม่ยอมไปออกกำลังกาย
อืม
เราเอาเวลาพักผ่อนเราที่เราทำหลังจากทำงานหนักเนี่ยไปเที่ยว
ครับ
ในตอนที่เรายังไม่ได้มีพันธะไม่ได้มีครอบครัวครับ เราเป็นเอ่อผู้ชายคนนึงใช่ครับที่เคยจนมาก่อน
อืม
นะครับ ตอนนั้นก็ไม่ได้รวยนะ แต่ก็คือเหมือนกับว่าดูแลตัวเองได้แล้วก็ไม่ได้มีหนี้สินอะไร
อืม อืม
แล้วก็ไม่มีใครที่ต้องดูแลมากมายนะก็คือมีตัวเองแล้วก็พ่อแม่พอเราเงินเหลือ
ครับ เออ
แทนที่เราจะไปออกกำลังกายเวลาเรามีเวลาเราไปเที่ยวเหมือน
ก็ไปเที่ยว นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
มันเหมือนเด็กที่ยังไม่เคยใช้ชีวิต
เออ เออเข้าใจเข้าใจความรู้สึกเข้าใจความรู้สึก
เออเหมือนแต่ติดแสงสีเสียงนะครับกินเหล้าเยอะมาก
อืม อืม
อย่าเรียกว่ากินเอาสนุกอะครับผมว่าน่าจะกินเอาแชมป์อะไรเงี้ย
<laughs>
<laughs> คือในห้าวันเนี่ยผมก็เที่ยวแล้วแบบสี่วัน
ตอนนั้นกี่ปีมาแล้ว
โอ้จริงๆก็ไม่นานนะครับ ก็ย้อนกลับไปเมื่อประมาณสักสี่ห้าปีที่แล้ว
อืมสี่ห้าปีที่แล้ว
ใช่ซัดเต็มมาตลอด
อืมก็ต้องบอกว่ามันมันดีขึ้นในทุกๆบริบทของชีวิตไหมครับในปีนี้ทั้งเรื่องการเงินครอบครัวทั้งเรื่องสุขภาพที่เราเริ่มออกมา
เอ่อถ้าเป็นในปีนี้คือดีดีทุกด้านเลยครับ
อืม
ใช่ดีทุกด้านเลย
อืมๆๆ
มันดีแบบที่ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าตัวเราอ่ะ
อืม
จะเป็นคนที่ดีแบบนี้มาก่อน
อืม
คือคือคือเราเรารู้สึกว่าในในบริบทในชีวิตเราในการดิ้นรนมาเราก็รู้สึกว่าเราเราเป็นคนเทาๆหมายถึงว่าสร้างชีวิตแล้วก็เที่ยวกลับบ้านเช้ารักสนุก
อืม
ในการเที่ยวแต่ก็ต้องสร้างตัวด้วยเพราะเดี๋ยวไม่มีเงินไปเที่ยวแต่ว่าหลังจากมีลูกครับ
อืม
ผมเที่ยวน้อยลงดื่มน้อยลง
อืม
เลิกงานกลับบ้านจริงๆงานผมก็ค่อนข้างอิสระนะแต่ก็คือเหมือนไลฟ์ไลฟ์เสร็จก็กลับบ้านเพื่อนชวนไปเที่ยวเนี่ยต้องชวนผมสามรอบก่อนผมถึงจะไปครั้งนึงเพราะอย่างน้อยก็คือ
อืม อืม
<laughs> ยังคีปความสัมพันธ์ไว้อยู่เมื่อก่อนเนี่ยก็จะมีแต่เพื่อนที่เป็นเที่ยวๆใครไม่เข้าใจเนี่ยเขาก็จะออกจากชีวิตเราไป
อืม
เราก็โอเคเพราะว่าบริบทเราตอนนี้เราให้กับลูกกับครอบครัว
อืม
แล้วพอเรามีพฤติกรรมแบบนี้ครับเราออกมาออกกำลังกายเหล้าเราก็ไม่ค่อยอยากกินแล้วครับเบียร์เราก็จริงๆถ้าไม่ได้ช่วงเฉลิมฉลองอะไรบางอย่างเราก็เราก็ไม่ได้ทานเลย
อืม อืม
พอเราไม่เที่ยวเราก็ไม่ได้ใช้เงินกับสิ่งที่ไร้สาระต้องต้องบอกแบบนี้ครับ
อืม อืม
เอ่อพอเราไม่ดื่มสุขภาพเราเวลาเราไปออกกำลังกายมันก็เหมือนว่าภายในมันได้เต็มมันได้ฟื้นฟูเต็มๆอะไรเงี้ยครับเราพักผ่อนเพียงพอ
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าพอเราดีในด้านหนึ่ง
อื
นะครับ ในด้านของภาพหรือว่าชีวิตครอบครัวเงี้ยครับ
โอเค
เราก็จะเป็นคนที่ส่งแต่พลังที่ดีให้กับลูกให้กับภรรยาอะไรเงี้ยครับกลายเป็นว่ารอบตัวของผมตอนเนี้ยมันมีแต่ความสุขและเป็นความยินดีให้แก่กันและกัน
อืม
เจอใครก็ก็ยินดี
อืม
เจอใครก็มอบรอยยิ้ม
อืม
มอบเสียงหัวเราะ มอบความสุข แล้วพอมันเป็นแบบเนี้ยกลายเป็นว่าตอนไปเทรดเราก็เทรดดี พอเราเทรดดี เราได้เงินเยอะ เรามีความสุขเก็บเงินอยู่ ชีวิตเรามันก็ดีอะไรเงี้ยครับ
อือ ๆ
มันมันเป็นประมาณนั้น
อืม ก็คือชีวิตโดยรวมตอนนี้ก็ค่อนข้างแฮปปีมาก ๆ ใน ในทุกบริบท
ใช่ใช่ใช่ครับ
อืม